สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ Sun Saan ZonE ก็จะพาทุกคน มาดูวิธีการเจาะเลือดนกนะคะ อันนี้นกที่เราจะเอาไปตรวจเพศนะคะนี่ เราก็จะมีอุปกรณ์ มีเข็ม ปลอดเชื้อ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ แล้วก็มีกระดาษ แล้วก็มีถุง มีแบบนี้นะคะ กระดาษ เอ สี่ เราเอามาฉีกๆ แล้วก็ เอามาไว้แตะ เลือดนก แล้วก็เอาใส่ถุงไว้ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ นี่ตอนนี้เรา กำลังจะเจาะเลย ตัวนี้รู้สึกเสียดายนะ เพราะว่า หัวมันจะออกแดงๆ สองตัวนี้ เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะ เอาเก็บไว้ เป็นพ่อแม่นกรุ่นต่อไป หรือว่าเราจะ ขายดี <laughs> หรือว่าเราจะปล่อย น้องออกไปดี นี่ นี่นะคะ เรากำลังจะเจาะแล้ว ก่อนเจาะเราก็ใช้ แอลกอฮอล์นะคะ ชุบ กระดาษ อ่า นี่เราเจาะแล้ว เช็ดก่อน แล้วทีนี้เจาะ บีบเลือดน้องออกมาแค่ แค่นี้ ก็ได้แล้วค่ะ อ่า แล้วก็เก็บใส่ถุง แล้วก็เขียน สัญลักษณ์ ที่ห่วงขาประจำตัวของนกแต่ละตัวไว้ นี่นะคะ จะได้ไม่สับสน ก็เขียนชื่อ ไว้ที่หน้าซอง แล้วก็เตรียมกระดาษไว้ค่ะ แล้วก็เจาะน้องทีละตัว เอาออกมาทีละตัว จะได้ไม่สับสนกันนะคะ จับมาทีละตัว
ตัว
นี่ก็จะเป็นสมาชิกที่โดนเจาะแล้ว วันนี้เราเลือก
ตัว
นกที่โตหน่อยนะคะ ขนคลุมแล้ว ค่อนข้างจะโตเยอะแล้ว มาเจาะ ก็
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็ยังก่อนนะคะ
เช็ค
วันนี้ก็ประมาณเท่านี้
ที่ที่
นี่ หน้าตาสมาชิก ของ คนโดนเจาะเลือด ตัวที่โดนเจาะเลือดวันนี้ อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวสุดท้าย ที่เราเจาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะเจาะน้องก็ใช้กระดาษทิชชู่ชุบ แอลกอฮอล์เช็ดก่อน แล้วทีนี้ก็เจาะ แค่พอให้เลือดออกนิดเดียว บีบมาแล้วก็แตะ แบบนี้แค่นิดเดียว ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งที่แลบต่อไป มันจะมีค่าใช้จ่ายเรารู้สึกว่าจะเคยทำคลิปไว้แล้ว แต่ตอนนู้นจะเป็น เอ่อ
เราต้องหยิบถุงเรานี้
African Grey ที่เราเคยเอาไป
พี่
ตรวจแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ
เมื่อกี้นี่แหละ
นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งแลบ สำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจเพศนก ถ้าเราไปส่งแลบนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายแลบส่งแลบอยู่ที่ สองร้อย แล้วก็มีค่าเจาะอีก ห้าสิบ บาท แต่นี้เราเจาะเองก็ประหยัดไปตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ เราก็จะเสียเฉพาะค่าตรวจเลือดในห้องแลบอย่างเดียวค่ะ ค่าเจาะเราก็จะไม่เสียประหยัดไปตัวละ ห้าสิบ บาท ส่วนพวกที่เหลือนะคะ เราก็จะรอให้ขนคลุมก่อนโตกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะเจาะอีกเป็นรุ่นๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และอย่าลืมนะคะทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ